สวัสดีจ้าทุกคน มากินข้าวนำกันจ้า เมนูวันนี้ ข้าวยำจ้าพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ ข้าวยำหลังเลิกงานจ้าพี่น้อง มากินข้าวยำด้วยกันจ้า ผักแอมจ้าพี่น้องโหระพา ชะพลู กะหล่ำปลี มาจ้ามาจ้า ใบชะพลูใหญ่มาก ใหญ่พอๆกับหน้าพี่เลยจ้า ใหญ่พอกัน มาเด้อจ้ามาเด้อพี่น้อง กินข้าวยำนำกันเด้อ จากตลาดเช่นเคยจ้าพี่น้อง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยจ้าพี่น้อง มากินข้าวยำนำกันจ้า ใหญ่พอๆกับหน้าเราเลย แซ่บ อันนี้เหลือไว้ให้พ่อบ้านจ้าพี่น้อง ขอบคุณอีกครั้งสำหรับการติดตามและรับชมด้วยจ้า เดี๋ยววันนี้คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ้า พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ